สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูทุกคน วันนี้ คือเราก็เดิมครับ มาหาเลาะยิงปลาคือเราก็เดิมครับพี่น้อง อ่างเก็บน้ำห้วยปุ่งระยองครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าสวยงามครับพี่น้อง เน้นบรรยากาศครับ เลาะยิงปลาครับ มันจะมีบ่พี่น้อง คือเราคือเดิมพี่น้อง อาวุธคู่กายครับพี่น้อง สายเลาะครับพี่น้อง ไปว่าจิมันว่าพี่น้อง หลังเลิกงานพี่น้อง หลังฝนตกไหมครับ ฝนตกเศร้ามันตะกี้ เมื่อได้หันครับพี่น้อง ว่าจิมันบ่ไปพี่น้องไปเบิ่งกัน เอา แต้มแรกครับพี่น้อง มันพี่น้อง แต้มแรกแต้มแรก ยั่วๆพี่น้องแต้มแรก ปลายังมูพี่น้อง เห็นแต่คุ้มคุ้มในน้ำครับ บ่ได้ขาจับกล้องมาพี่น้อง ใส่มือจับเอาครับบ่ถนัด แต้มแรกพี่น้องยั่วๆ โอ้ยช่อนพี่น้องไอช่อนใส่สวยพี่น้อง ใส่สวยพี่น้องไอช่อน ยั่วๆพี่น้อง ใส่สวยพี่น้อง ไอช่อนครับใส่สวยพี่น้องเอ้ย ยั่วๆยั่วๆ ใส่สวยพี่น้องใส่สวย แต้มแรกมันมันครับ ยั่วๆพี่น้อง แต้มแรกครับมันมันยั่วๆไอช่อนครับใส่สวยครับ หกขีดครับพี่น้อง ไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องบ่ได้เอาแนวจับขากล่องมา เดี๋ยวถ่ายเบิ่งไหมครับ แล้วครับแต้มสองพี่น้อง ไอช่อนครับแต้มสอง บ่ใหญ่หรอกพี่น้อง เห็นอยู่ลึกๆนึกว่าปลาใหญ่พี่น้อง แต่ก็ใส่สวยพี่น้องเลย ยั่วๆพี่น้อง โอ้ตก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  แต่ก็สวยงามเลยพี่น้องเลย ฟังสั้นพี่น้อง เตรียมสองพี่น้อง เตรียมสามพี่น้อง <coughs> อยู่เยอะเหมือนนี้มันมาครับ แต่ว่าใส่ว่าไงดอกครับ ใส่พอปนครับ ให้ช่อนครับ ใส่ปนครับพี่น้อง แล้วก็ถือ โอเคพี่น้อง ครับ เยอะๆพี่น้อง มันใส่ปนครับใส่สามมือนี่ แต้มสามพี่น้องยั่วๆ